สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกรวันนี้เจี๊ยบธงชัย สวนสมรมนะคะ จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องการ ทำผักนะคะ วันนี้กิจกรรมของเราวันนี้นะคะก็คือการนี่ค่ะ ผักปลังนะคะ ผักปลังพื้นบ้าน แต่ที่สวนของเรานะคะ ที่ธงชัยสวนสำรมนะคะ เราทำส่งออกต่างประเทศนะคะ ส่งเอเชียสหภาพยุโรปนะคะ แต่ทีนี้อยากจะมาบอกว่า จริงๆอ่ะประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำ ส่งที่ไหนยังไงนะคะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าในการทำการเกษตรอะค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราทำแล้วจะไปขายที่ไหนต่างหาก ประเด็นสำคัญมันคือการตลาดค่ะ ถ้าเราหาตลาดได้ ไม่จำเป็นต้องไปส่งต่างประเทศก็ได้นะคะ ส่งที่ไหนก็ได้ที่เราขายได้นะคะ แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าเวลาเราทำเกษตรเนี่ย เป้าหมายเราเนี่ยปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้ทำอะไรนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ขายก็ต้องมาดูอีกว่าเราจะปลูกขายตลาดที่ไหนยังไงนะคะ ถ้าขายบ้านก็ไม่จำเป็นต้องขอมาตรฐานนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปขอมาตรฐานอินทรีย์หรือมาตรฐาน GAP นะคะ ก็คือขายที่ไหนก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเราทำส่งออกต่างประเทศอย่างที่พูดให้ฟังเนี่ย ก็จำเป็นต้องไปขอมาตรฐานนะคะ ที่เราทำผักปังตัวเนี้ย เราขอมาตรฐาน GAP นะคะ ก็คือหน่วยงานที่เราไปขอก็คือ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชนะคะ ซึ่งมีประจำอยู่แต่ละจังหวัดนะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ อาจจะไม่ได้มีทุกจังหวัด แต่ว่ามีจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ถ้าใครอยากทราบว่าต้องไปขอที่ไหนยังไง ก็ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ เขาจะให้ข้อมูลเราตรงนี้ได้ หรืออาจจะขอที่สำนักงานเกษตรอำเภอได้เลยนะคะ เขาจะเป็นหน่วยงานประสานให้เราได้นะคะ ค่ะ วันนี้กิจกรรมอย่างที่บอกนะคะ การตัดแต่งผักปังทำส่งประเทศ ทำส่งต่างประเทศ เราจำเป็นที่จะต้องมานั่ง นอกจากไปขอรับรองมาตรฐานแล้ว ต้องมาดูขั้นตอนในเรื่องของการตัดแต่งนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเนาะทำให้คนไทยกินด้วยกันอะทำไมตัดส่งตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองส่งไปเลย แต่เวลาพอส่งออกปุ๊บเฮ้ยมันต้องมาตัดแต่งต้องมาดูความสวยงามนู่นนี่นั่น หรือเป็นเพราะว่าพอเราส่งออกต่างประเทศปุ๊บมันได้ราคามากกว่าที่เราขายบ้านเรา ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบว่าราคามันจะต้องไปสัมพันธ์กับคุณภาพที่จะต้องมากขึ้นด้วย นอกจากปลอดสารเคมีแล้ว ยังต้องสวยงามมีคุณภาพให้สมกับราคา อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้สวยๆ จะได้ไม่เสียชื่อประเทศไทยนะคะ ผักไทยอร่อยที่สุดในโลกนะคะ งั้นวันนี้ขอตัวขอเวลามา ตัดแต่งผักปลังผักพื้นบ้านเพื่อส่งไปขายกูอินเตอร์นะคะ จะได้ เครดิต ผักไทยอร่อยที่สุดในโลกค่ะ ผักปังนะคะ มีประโยชน์เยอะนะคะ อย่าลืมคนไทยให้ต่างประเทศกินแล้วคนไทยไม่กินกันจะมาเสียดายเสียใจนะคะ ประโยชน์เขาเยอะมากนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ ผักปังผักบ้านบ้านผักพื้นบ้านแต่เต็มไปด้วยประโยชน์นะคะ ฝรั่งมังค่าเขายังกินคนไทยเราอย่าทิ้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปตัดแต่งผักปังส่งต่างประเทศกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ